ว้าว ล่าสุดค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้อง LISA นะคะ เมื่อล่าสุดค่ะมีการพร้อมใจกันประกาศทางค่าย Loud ของน้อง LISA และก็ทาง WME โดยล่าสุดค่ะมีการประกาศว่าน้อง LISA นะคะได้เซ็นสัญญากับ WME ซึ่ง WME ค่ะก็ย่อมาจาก William Morris Endeavor เป็นหนึ่งในเอเจนซี่ด้านความบันเทิงกีฬาและก็สื่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ภายใต้บริษัทแม่นะคะที่ชื่อว่า Endeavor Group Holding ซึ่งก็ยังเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ เช่น ยู เอฟ ซี หรือว่า ไอ เอ็ม จี ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นเอเจนซี่ที่ผลักดันดาราและก็คนดังระดับโลกนั่นเอง โดยล่าสุดค่ะรายละเอียดตัวอย่างเช่นทาง Deadline เนี่ยค่ะเขาก็ประกาศว่า LISA แรปเปอร์นักร้องนักเต้นและนักแสดง ชาวไทย ที่มีชื่อเสียงระดับโลกชื่อจริง LALISA มโนบาลได้เซ็นสัญญากับ William Morris Endeavor เพื่อเป็นตัวแทนด้านการแสดงขณะที่เธอกำลังสร้างเส้นทางอาชีพในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ William Morris Endeavor จะเป็นตัวแทน LISA เฉพาะงานแสดง ส่วนงานด้านดนตรีของ LISA ซิงเกิลโซโล่อัลบั้มการโปรโมทเพลงและก็อื่นๆ เธอยังคงได้รับการดูแลโดย Loud และก็ The Lead Company ค่ะ แล้วก็ล่าสุดในค่าย Loud ของเรานะคะ ก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะโหแล้วก็รูปภาพเปิดตัวรอบนี้นะคะ ก็คือใช้รูปภาพเนี่ยตอนที่ส่งรายชื่อน้อง LISA เข้าชิงงานเอมมี่เลยนะ รูปภาพนี้นะคะ ตอนที่น้อง LISA เปิดตัวนักแสดง The White Lotus ก็เป็นขาวๆ clean clean นะ อันนี้ก็จะแลโตขึ้นประมาณนี้เลยค่ะเลิศมากค่ะทุกคนล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเต้าลีดเป็นการเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ยักษ์ใหญ่ของฮอลลีวูด William Morris Endeavor นะคะเพื่อให้ดูแลผลงานภาพยนตร์แล้วก็ทีวีซีรีส์ของน้องนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นค่ายเดียวกันนะคะ กับศิลปินชื่อดังหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณเอมมาสโตน คุณมาร์ติน โกเซส โรเบิร์ต ดาวนีย์ เฮลี่บีเบอร์ คิมคาเดเชียน และก็อื่นๆอีกมากมายเป็นต้นค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่างานด้านแสดงของน้อง LISA จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ มารอติดตามผลงานการแสดงของน้อง LISA ในอนาคตกัน เพราะว่าให้ WME เป็นตัวแทนด้านงานการแสดงแล้วค่ะ สรุปว่าตอนนี้นะคะ งานด้านบริหารแล้วก็จัดการนี้ก็คือ Loud ด้านบทการจัดจำหน่าย Partner อาร์ ซี เอ ใช่ไหมด้านภาพลักษณ์ประชาสัมพันธ์ พี อาร์ คือ The League Company งานด้านการแสดงก็คือ WME ค่ะ ฝากทุกคนเนี่ยไป engage ให้กับน้อง LISA กันนะที่ ไอ จี นะคะ ซึ่งทาง WME ก็ได้มีการโพสต์ยินดีกับน้อง LISA ค่ะ มีการแท็กค่าย Loud อีกด้วย ซึ่งตัวอย่างศิลปินที่เขาดูแลก็มีมากมายเหลือเกินค่ะแม่ๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยนะคะ แล้วก็ค่าย Loud ก็มาลงย้ำกันอีกทีค่ะ เรียกได้ว่าปังมาก ประกาศงานสำคัญนะคะ ในงานสำคัญที่กำลังจะมา แล้วก็ปรากฏตัวสำหรับ Paris Fashion Week กันอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าดีใจหนักมากเนาะเพื่อนๆเหมือนตอนน้องประกาศเล่น The White Lotus เมื่ มากๆ แต่ว่ารอบนี้ค่ะก็คือโตขึ้นมาเรียกได้ว่าน้องลิซ่าไม่ทิ้งงานแสดงค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นกิจลักษณะนะคะ ดีใจด้วยมากๆค่ะ น้องลิซ่า อันนี้ก็เป็นข่าวสารแบบว่าดึกมากๆเลยนะคะ พรุ่งนี้เราก็มารอเชียร์ให้กำลังใจเต้าลิสสำหรับงานปารีสแฟชั่นวีคกันนะ อย่างไรค่ะก็ฝากไปกดหัวใจกันที่ ไอ จี ของ ดับเบิลยู เอ็ม อี กันเยอะๆนะคะทุกคน รวมถึงค่าย Loud ด้วยนะ